เปสตอรี่
ปอเปแว่นติ๋มสวัสดีอีกต่อไปนะจ๊ะเปสตอรี่นั่นเอง แต่ก็อันนี้ก็แค่จะมารีวิวการไปสอบใบขับขี่ของเรานั่นเอง เราไปสอบปี 2565 นะ ก็คือปีนี้เลยเนาะๆสดๆ ยุคโควิด สอบใบขับขี่ยุคโควิดต้องทำยังไง นี่ ก่อนอื่นเราไปจองคิวในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เลยก็คือมันจะมีของกรมขนส่งทางบกเนาะว่าจองคิวทำอะไรอย่างนี้ พอเราจองเสร็จปุ๊บสองสิ่งที่เราต้องเตรียมคือหนึ่งบัตรประชาชนตัวจริงสองคือใบรับรองแพทย์สองอย่างนี้ขัดไม่ได้ถ้าขัดก็คือเริ่มต้นใหม่ ไปหาใหม่ไปเอามาใหม่ ซึ่งเขาไม่ยอมแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เขาต้องเอาใบรับรองแพทย์แล้วจากคลินิกก็ได้ เราไปคลินิก เราก็เอาใบรับรองแพทย์จากคลินิกมา ระยะเวลาในการสอบกี่วัน สอบ1วันอบรม1วัน ซึ่งการทำใบขับขี่ใหม่ก็คือต้องใช้เวลาถึง2วันแล้ว เดี๋ยวนี้นะ ก็คืออบรม1วันก็คือ5ชั่วโมง แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือสอบข้อเขียนกับข้อปฏิบัติ ข้อเขียน50ข้อต้องทำให้ได้กี่ข้อ ต้องทำให้ได้45ข้อนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะมีการแนะนำว่าไปดูจากเว็บไหนช่องไหนนะ แล้วก็ส่วนข้อที่ปฏิบัติเนาะก็มี3ท่าก็คือถอยเข้าซอง เดินหน้าถอยหลังแล้วก็จอดเทียบฟุตบาท อันนี้ก็มีช่อง YouTube ให้ดู เราก็ดูมาจาก YouTube ซึ่งเราผ่านในวันเดียวเลยนะ ก็คือข้อเขียนได้45พอดี แล้วก็ข้อปฏิบัติก็คือได้เลยทีเดียว นั่นก็คือถือว่าเลิศที่สุด สั่นไป อบรมวันหนึ่ง สอบวันหนึ่ง ได้ใบขับขี่มาเลย จะเอาแนวแปะลิงก์แนวไว้ด้านล่าง กดตุ่มสามเหลี่ยมอะสามเหลี่ยมน้อยๆตรงคลิปเนาะ มันจะมี เราจะแนบลิงก์ไว้ว่า ลิงก์นี้เอาไว้ดูตอนสอบปฏิบัติ ลิงก์นี้เอาไว้ดูตอนสอบข้อเขียน ไม่ยากทุกคน สู้ๆ